Flexi Combo ยิ่งซื้อ ยิ่งลด Flexi Combo คือเครื่องมือที่ร้านค้าสามารถตั้งค่าส่วนลดเป็นลำดับขั้นได้ เช่น ซื้อ สอง ชิ้นลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สาม ชิ้นลด สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นการมอบสินค้าตัวอย่าง หรือของสมนาคุณให้กับลูกค้า เมื่อลูกค้ามียอดใช้จ่ายตรงตามเกณฑ์ที่ร้านค้ากำหนดไว้ โดยเราสามารถสร้าง Flexi Combo ได้ สาม ประเภท คือ หนึ่ง ส่วนลดแบบขั้นบันได สามารถให้ส่วนลดกับลูกค้าได้ สาม ระดับ ตัวอย่างเช่น ขั้นที่ หนึ่ง ซื้อ สอง ชิ้นรับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ สอง ซื้อ สาม ชิ้นรับส่วนลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ สาม ซื้อ สี่ ชิ้นรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สอง แถมของแถม คือให้สินค้าแถมให้กับลูกค้า เมื่อซื้อสินค้าที่มีมูลค่าถึง หรือจำนวนที่กำหนดไว้ สาม ส่วนลดแบบซ้อนทับ คือให้ส่วนลดแบบซ้อนทับ เมื่อลูกค้าซื้อสินค้าที่มีจำนวนราคามากขึ้น ตัวอย่างเช่น ซื้อ หนึ่งร้อย บาท รับส่วนลด สิบ บาท ซื้อ สองร้อย บาท รับส่วนลด ยี่สิบ บาท ซื้อ สามร้อย บาท รับส่วนลด สามสิบ บาท วิธีการตั้งค่า Flexi Combo ให้ร้านค้าเข้าใช้งานระบบ Seller Center จากนั้นไปที่แถบศูนย์กลางทำการตลาดด้านซ้าย แล้วเลือกที่โปรโมชั่น ระบบจะพาไปที่หน้าเมนูโปรโมชั่นทั้งหมด ให้ไปที่ช่องคำแนะนำ จากนั้นกดสร้าง Flexi Combo แล้วเริ่มกรอกข้อมูลโปรโมชั่นได้เลย โดยช่องแรกคือการตั้งชื่อโปรโมชั่นที่คุณต้องการ ช่องต่อมาคือการตั้งช่วงเวลาที่คุณต้องการให้มีโปรโมชั่น จากนั้นตั้งจำนวนโปรโมชั่น เมื่อครบกำหนดระยะเวลาแล้ว โปรโมชั่นจะออฟไลน์เองอัตโนมัติ ช่องที่ สี่ คือการเลือกวิธีการที่ลูกค้าจะใช้โปรโมชั่น คือจำนวนชิ้น เราให้ส่วนลดกับลูกค้าโดยขึ้นอยู่กับจำนวนที่ซื้อ มูลค่า ลูกค้าจะได้ส่วนลดเมื่อซื้อมูลค่าถึง หรือมากกว่ามูลค่าที่กำหนด เมื่อเลือกประเภทของส่วนลดที่คุณต้องการเสร็จแล้ว ในช่องเช็คถูก คือให้เลือกว่าคุณต้องการให้ส่วนลดซ้อนทับกันหรือไม่ ช่อง tier คือการตั้งเงื่อนไขในแต่ละระดับ โดยสามารถสร้างสูงสุดได้ สาม ระดับต่อ หนึ่ง โปรโมชั่น โดยถ้าเรากดให้ส่วนลดซ้อนทับกัน จะไม่สามารถตั้งระดับ สอง และระดับ สาม ได้ และสุดท้าย คือให้เลือกว่าจะใช้ได้กับสินค้าทั้งร้าน หรือใช้ได้กับบางสินค้า ในกรณีที่เลือกบางสินค้า คุณจำเป็นต้องเพิ่มสินค้าด้วยตนเอง หรือทำการอัปโหลดไฟล์ Excel ด้วย เมื่อเสร็จแล้วกดยืนยันได้เลย เพียงเท่านี้ร้านค้าก็สามารถสร้างส่วนลดเพื่อกระตุ้นยอดขายได้แล้ว